ครับ
ต้องบอกว่าเรื่องของปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยนะคะทำเอาคนเนี่ยสูญเงินไปก็ด้วย เรื่องของการหลอกไปทำงานก็มีด้วยเยอะเหมือนกันเนี่ยนะคะ
อืม ใช่
ทางคุณชัยชนะเดชเดโชในฐานะที่เป็นประธานคณะกรรมาธิการการตำรวจเสนอแนะให้ทางฝั่งของรัฐบาลเองบอกตัดไฟไปเลยตัดไฟทางคิงโรมันปอยเปตเลยนะคะ
อืม ครับ อืม
แล้วก็ยกระดับเรื่องนี้ให้เป็น วาระแห่งชาติ หยุดเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ให้ได้นอกจากนี้ยังรวมไปถึงเรื่องของพนันออนไลน์ด้วยค่ะ
ครับ อืม
ที่สถานเอกอัครราชทูตณกรุงโซลนะคะ คุณชัยชนะเดชเดโช รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และประธานคณะกรรมาธิการการตำรวจให้สัมภาษณ์ถึงกรณีของการตัดไฟแล้วก็ตัดน้ำในเขตชเวโกโกประเทศเมียนมา ชื่นชมก่อนเลยค่ะ เรื่องของการดำเนินงานของท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ แต่ก็เสนอด้วยบอกรัฐบาลเนี่ยควรที่จะขยายมาตรการออกไปถึงพื้นที่ชายแดนทุกแห่ง รวมไปถึงคิงโรมันแล้วก็ปอยเปตซึ่งก็ถือว่าเป็นศูนย์กลางของกิจกรรมผิดกฎหมาย อย่างเช่นแก๊งคอลเซ็นเตอร์และพนันออนไลน์ค่ะ คุณชัยชนะบอกว่าพื้นที่เหล่านี้นั่นแหละ
อืม
มีการเปิดให้เช่าสำนักงานสำหรับดำเนินกิจกรรมที่ผิดกฎหมาย ทั้งการจัดตั้งแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่หลอกลวงคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาติ รวมไปถึงธุรกิจพนันออนไลน์ นอกจากนี้ก็ยังมีการใช้ช่องทางทางธรรมชาติ เข้าออกชายแดนเพื่อที่จะสนับสนุนกิจกรรมดังกล่าวด้วย ซึ่งแน่นอนว่าส่งผลกระทบร้ายแรงต่อความปลอดภัยของประชาชนนะคะ บอกปัญหาของแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยไม่ใช่เรื่องของแค่การหลอกลวง แต่มันนำไปสู่กรณีของปัญหาฆาตกรรม แล้วก็เหตุอาชญากรรมอื่น ๆ เพราะฉะนั้นรัฐบาลจึงควรจัดการปัญหานี้อย่างจริงจัง
อืม
ออกมาตรการมาเลย บอกมาตรการเนี่ยควรตัดไฟตัดน้ำในพื้นที่ที่เสี่ยงเหล่านี้ แล้วก็ยกระดับให้เป็นวาระแห่งชาติด้วย ถ้าเราจัดการอย่างเข้มงวดปัญหาเหล่านี้ก็จะหมดไปได้ค่ะ
ปัญหาที่คนไทยโดนหลอกเงินหรือโดนหลอกไปทำงานหรือโดนฆ่าตายเนี่ยก็อยู่ในเขต ชายแดนทั้ง3ประเทศนี้นะครับ เพราะฉะนั้นในการตัดไฟ ตัดน้ำในประเทศเพื่อนบ้านในฝั่งพม่าเฉพาะชเวโกโกเนี่ยผมคิดว่าควรทำท่าขี้เหล็ก แล้วก็ฝั่งคิงโรมันในประเทศลาว แล้วก็ประเทศกัมพูชาด้วยสิ่งสำคัญในประเทศเพื่อนบ้านที่มีปัญหาอยู่วันนี้นอกจาก ปัญหาเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือการพนันออนไลน์ก็คือการค้ามนุษย์ข้ามชาตินะครับ
นี่คุณชัยชนะเองก็เชียร์เต็มที่นะ
ค่ะ อืม
ในการจัดการแก๊งคอลเซ็นเตอร์บอกว่าให้เป็นวาระแห่งชาติเนื่องจากว่าคุณชัยชนะเองก็เคยประสบพบเจอปัญหานี้
ค่ะ ค่ะ
ลูกคุณชัยชนะเนี่ยแหละโดนไป600,000อ่ะ
แก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยนะคะบอกตอนนี้คืออยากให้ทำให้รอบด้านเลยแก้ปัญหานี้ให้ได้ค่ะ
จากแก๊งคอลเซ็นเตอร์อ่ะใช่ไหม ครับ